สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า <laughs> เอาอีกแล้วพี่น้อง ซั่วสิออกจากเฮียนได้ บางแน่ไปตลาดเด้นี่ ขนาดถ้าไปตลาด เออ เอา เออ เอา คิ้วก็เขียน ตากะทา เออ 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 ปัดแดงๆ โลดนะ เทื่อเดียวคือเจมิ่งนั่น มันจั่งบ่ได้ปัดดู มื้อนี้บ่ได้ไปวัดจ้อย ฝนตก ฝนตกแล้วก็เพิ่งหยุดค่ะ มื้อคืนนี่เราออกมาเก็บผ้า แม่เก็บไปใส่ คือมันเปียกแล้วก็เลยปล่อยเลย
พอละ เอาไปตากใหม่ก่อน
บ่ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเกือบซุมื้อ อิหยังก่อ
สวยละ
โอ้ย ย่องเจ้าของพอแต่ว่านะ เดี๋ยวขนาดมันนี่สิเบิ่งคิ้วทอกันไป เบิ่ง ยิ้ม ยิ้มก่อน
โอ้
โอ้ยเนาะ พอ ไป กุญแจรถอยู่ไสวะ อยู่ข้างนอก อันนี้พากันไปตลาดแล้วบัดนี้พี่น้อง ฝนเซาตกแล้วบัดนี้ก็ออกหากินตัวบัดนี้เฮา ไปนกขุนทอง เปิด เออ เอาแย่ง แย่งเข้าไป เออ มายังอีกบัดนี้ เออ เอาผมฟูบ่ เอา เฮงได้บัดนี้ เอาน้ำลูบ เออ เอา ไป ไป เออ โอ้ย อย่ามาว่าหยัดพัดลม หัวเจ้าของฟูอยู่แล้ว เอา เอา นี่แหละพี่น้อง เพื่อจะออกบ้านได้ ไปตลาดบ่พอกิโล เดี๋ยว ไปตลาดบ่ฮอดกิโลพี่น้อง ซั่วไปจัก 30 โล หรือสิส่ำใดเอา เออ ไป ไป
เอาโทรศัพท์ดิ
ไปเอาแม่ พุ่นน่ะ โทรศัพท์อยู่ของไอ้พุ่น ของข่อยบ่ต้องเอามา เพราะว่าข่อยไปชาร์จแบตไว้ แจรถข่อยอยู่ไสวะ อ๋อ เจอละ ไป เดินค่ะ
ถามแม่ว่าที่ไหน
เออ ถามแม่
แม่ แม่จะเอาหยังแม่ เออ บ่ บ่เอา บ่ บ่
เราจะเอาเงินไหน เราจะเอาเงินไหนติ เอ้ย นะคะ
เอาหยังบ่ ไปตลาด กาแฟ กาแฟเอาบ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว โมจิไปไหน โมจิ
โมจิ
โมจิคือบ่มาเสียบลูกชิ้นซอยแม่ ป๊าด ฝนตกเบิดคืน ตกฮอด 19 พุ้นเต ปะโถ วันนี้เลยไม่ได้ไปวัดเลย ฝนตกแรง เออ
เพิ่นโอนเงินให้เฮ็ดบุญติ
<laughs> อันไอเด <laughs> อันพ่อเดเนาะ โอนเงินมาเฮ็ดบุญ 200
รถสะอาดมาก
มื้ออื่น อุ๊ย ใครทำอ่ะ <laughs> มื้ออื่น มื้ออื่นพุ้นละ ว่าสิไปรถ อันฝนตกเฮ้อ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 อยู่บัดนี้ โอ้ย มันก็ไปบ่ได้แล้วจั่งซี้ เอารถใหญ่ไปอยู่เป็นหยัง แต่ว่าบัดลงรถหั้นแหละเว้ย ไปค่ะพี่น้อง ไป พาพี่น้องไปเที่ยวตลาด
วิวดีดีเด้ เวลาแบบ
เอ้ย จะสิ 9 โมงแล้วพี่น้อง เบิ่ง ฝนตก อันถนนจื้นเบิด
อุ่นจอมันที่เฮาขึ้นหมู่บ้านก่อน บ่แม่นหมู่บ้าน หมู่ก่อน นี่พระสุทนรองดาบ นี่ไง ก้อนหินสามก้อน
เนี่ย สามก้อนเนี่ย
ใช่
ชึบชึบชึบ
บ่ต้องไปจอดเซเว่น เพราะว่าบิ๊กซีอยู่หั้นมีอยู่ อยู่ในตลาด
บิ๊กซีน้อยบ่
แม่น บิ๊กซีน้อย ที่เป็นตึกอะ
อ๋อ
น่าจะถูกกว่าเซเว่น น่าจะโอเคกว่า เขาหันคือจบเลย บ่ต้องไปจอดรถหลายหม่อง
แต่ว่าเบิ่งกันเขาสิไปจอดรถหม่องใด <laughs> น่าสิไปจอดตลาดฝั่งนึงเขายัง ผัวมาก็ได้
ฮะ เพราะว่าฝนครึ้มฟ้าครึ้ม รถ
เออ นี่มันยังครึ้มอยู่เด้อเนี่ยพี่น้อง พายุเข้าหรือเปล่า มาหันไปหน่อยแล้วว่า เขาว่ามันสิตกวันที่ 19 พุ่นนะ แล้วเบิ่งข่าว เออ ว่าสิได้เห็นหยังล่ะจังซี่ ไปกรีดยางน้ำกัน น้ำยางก็บ่กระเด็นกระดอนออกจากอันนั้นเบิดเด้
ก็บ่กรีดแล้ว <coughs> ไปนั่งแล้วจ่มอยู่มื้อเช้า เราว่าเวลากรีดยางฝนตกมาเราเครียด เราแบบกุมขมับเลยเด้ เราว่า
เพราะว่าน้ำยางก็ไหลหนีหมด
บัดนี้ผู้ธรรมยุตเย็น
เลย
ยายหน่อยว่า <coughs> เจ้าสิไปเครียดเฮ็ดหยัง เจ้าอยู่เป็นหยัง โอ้ย ข่อยก็สิอยู่ซื่อๆ
<laughs> ลุงเงินบ่
ผู้หนึ่ง ปั่นยายน้อย
อ๋อ
พี่สะใภ้ใจเย็นแฮง
ใจเย็นทั้งผัวทั้งเมีย
เย็นทั้งผัวทั้งเมีย
อ้ายแม่ติ๋มใจเย็นเย็นพี่น้อง
ธรรมยุต พระธรรมยุต
ร้านนวดก็มีอยู่เด้ อยู่ข้างร้านเสริมสวยได้นวดบ่ แต่ว่าอยู่หนองหานยายนั่นนวดให้ดีดี แต่ว่าชั่วโมงละ280 พุ้นเด้ หัวเข่าข่อยเซาย้อนลาวเด้นี่
เซาเลยแม่นบ่
เซา
บ่
ลาวเน้นให้ ลาวบ่ได้เฮ็ดแฮงเด้
ก็ไปนวดพุ้นล่ะ
ลาวเนียงแหมจั่งซี้แหม เนียง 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 บ่ได้เฮ็ดแฮง บ่ได้หยัง ถ้วยขยี้ใจเท้าแม่ โอ้ ในร้านนี่เปิดแล้ว
เปิดแล้ว เดี๋ยวซื้อหยังไปอีแม่สดบ่ ราดหน้า ถ้ามักราดหน้า
เฮาก็ซื้อของแล้ว เฮาก็มานั่งซดอยู่นี่ก่อน แล้วจั่งซื้อไปแม่นำ พี่น้อง เด็กน้อย เด็กน้อย พาเด็กน้อยไปตลาดจ้ะ เอ้ย ฮอดจ้า
บ้านนี่เนาะ
กุ้งมันแม่นบ่แม่นแต่มื้อวานดอก เป็นอาทิตย์แล้วกุ้ง <laughs> เขาแช่แข็งไว้แม่ แช่น้ำเย็น แช่ไอ้น้ำแข็ง น่าจะได้จอดผิดแล้วย่างเอา
จอดก็จอด จอดนี่
จอดหน้าบ้านเขาเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร เขายังไม่เปิด จอดต่อร้านกัน
จอดได้แค่นี้ บ่เป็นหยัง ลงรถ ไปค่ะพี่น้องเฮา อ่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเที่ยวตลาดตะลี่อีกแล้วค่ะ มาเที่ยวตลาดตะลี่อีกแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ต่างบ่เงียบบ่เหงาเนาะ ถ่ายคลิปไป ต่างข่อยบ่เหงา <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ